สวัสดีค่ะ นี่คือบนหลังภูเหล็กไฟนะคะ นี่คือ ด้านทิศตะวันออก ของหลังภูเหล็กไฟ แห่งบ้านกกอกนะคะ วันนี้แม่แพมก็ขึ้นมาหาเห็ดที่หลังภูเหล็กไฟ เนี่ยค่ะ สุดลูกหูลูกตาเวิ้งว้างค่ะ เป็นภูเขาแบบพื้นที่ราบกว้างมาก ซึ่งด้านโน้นสุดโน้นก็จะไปจรดที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ก็เป็นประจำนะคะแม่แพมก็จะขึ้นมาหาเห็ดเป็นประจำ คือบริเวณภูเหล็กไฟเนี่ย ไม่ว่าด้านไหน แม่แพมเรียกว่าไปรอบอะค่ะ ไปรอบด้านหาของป่าหาเห็ดหาหน่อไม้หา ด้วง หาเขียดคือหาทุกอย่างค่ะ เราทำมาหากินนะคะ หา ขายเราไม่ แบบนิดๆหน่อยๆ เราก็เอาค่ะวันละ40-50เราก็เอาค่ะ เราไม่ นั่นนะคะ เราก็หามันเป็นอะไรที่เราชอบด้วยขึ้นเขาขึ้นอะไร ก็มันเป็นวิถีของเราอะเนาะ ด้านนี้จะสวยมากอะค่ะ ด้านทิศตะวันออก ฝั่งโน้นก็จะเป็น บ้านกกตูมนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาหาเห็ดค่ะ บนภูเหล็กไฟบนหลังภูเหล็กไฟเนี่ย นี่คือต้นก่อนะคะ ก็จะมีเห็ดก่อ เห็ดก่อก็จะออกเห็ดเป็นสีแดงๆอะค่ะ แต่วันนี้ ยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่เห็น คือมีคนขึ้น มาก่อนแล้ว คือเขาเอาหมดแล้วค่ะ ขึ้นมาทีหลังเขา ก็เลย ไม่ได้ค่ะ ก็เลาะดูแถวนี้ก็จะ เลาะกลับไปหาทางลง อ๋อ นี่เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก่อ เห็ดก่อจะเป็นอย่างนี้นะคะ สีแดงๆ แต่ว่านี่คือ มัน แก่แล้วอะค่ะ มัน จะเปื่อยแล้ว กินไม่ได้แล้วค่ะ เอาเขาไว้ตรงนี้ไว้เป็นเชื้อของเขาก็จะมีบริเวณนี้ต่อไปก็ ที่ตรงนี้ก็จะออกอีก ถ้าแบบ เขาแก่เขาเฒ่าแล้ว คือเห็ดนะคะ เราก็จะไม่เอานะคะ เราก็จะเอาไว้ตรงนั้น เพื่อว่า ต่อไป เขาก็ จะออก อีกนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือเห็ดอะไร เราไม่เคย เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ คือเราไม่รู้จัก เราไม่เคยกิน เราก็ไม่เอาค่ะ เขาอยู่ตรงนี้ ค่ะ มาค่ะ อ๋อมาอ๋อนี่เจอแล้วค่ะเห็ดละโงก เห็ดละโงก นี่ค่ะเห็ดละโงก แต่ออกดอกเดียว ไม่น้อออกน้อยจัง ก็จะหาอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ เผื่อมีอีก เนี่ยค่ะ มาตั้งแต่เช้า ได้บ้างแล้ว แต่ยังไม่เยอะค่ะ ถ้าเห็ด ละโงกนี่ถ้าออกข้างหลังภูเหล็กไฟนี่คือ จะเยอะมากอะค่ะ แถบบริเวณนี้ก็จะแบบว่า เป็นถ้าเป็นเห็ดสีขาวอ่ะ ก็จะแบบขาวหมดเลย เขาจะออกแบบ เยอะมาก แต่นี่ ออกไม่เยอะค่ะ นี่ง่ายเจออีกแล้ว ไข่เห็ดละโงก นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่อีก นี่อีกค่ะ ไข่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ ได้แล้ว ลอกตีนทุกคนนะคะ ไปต่อค่ะ เลาะดูแถวนี้ นี่ค่ะคือหลังภูเหล็กไฟด้านทิศตะวันออกนะคะนี่ จะเลาะมาเรื่อยๆ ชัดนิดนึงนะคะเพราะว่าจะใส่ถุง มัน ชื้นนะคะ นี่คือ หลังภูเหล็กไฟ จะก้อนเมฆจะต่ำๆมากเลยค่ะเพราะว่ามันคือจุดสูงสุดของภูเหล็กไฟละ เวลาเราขึ้นมาเวลา แบบ ใกล้จะหมดฝน ใกล้จะหมดฝนคือช่วงประมาณเดือนตุลา หลังภูเหล็กไฟนี่จะสวยมากค่ะตอนเช้าจะมีหมอกแบบ ลอยต่ำๆเราจะ ยื้อดึงขึ้นได้เลยค่ะจะสวยมากแต่ไม่เคยถ่ายเอาไว้เลย ขึ้นมาประจำแต่ก็ไม่เคยถ่ายเก็บไว้ไม่ค่อยจะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะแต่ก่อน เพราะมันยุ่งยากกลัวโทรศัพท์แบบพังแบบเสีย จะเอาขึ้นมาก็จะเป็น เครื่องที่กดปุ่มนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้ถ่ายเท่าไหร่ จะเอาไว้เฉพาะ โทรกลับไปบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่เจออีกแล้วยังไม่ออกเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเลาะๆอีกแถวนี้อีกแป๊บหนึ่งก็จะลงแล้วล่ะค่ะ มาคนเดียวค่ะมาคนเดียว มาคนเดียว ไม่มีใครเขาแบบที่ขึ้นมาสักเท่าไหร่อะค่ะมีอยู่คนสองคน อีกคนนึง เขาก็จะขึ้นมาเหมือนกันแต่วันนี้ไม่เห็น แต่ก็ไม่รู้ว่าใครที่เก็บไปก่อนแล้ว เดี๋ยวก็จะเลาะไปหาทางลงแล้ว นี่คือหลังภูเหล็กไฟนะคะ เป็นอะไรที่ถ้าฤดูหนาวนี่จะ สวยมาก แบบ ยังไงอะ เนี่ยด้านนี้ก็ เราเดินมาอ้อมมาจะถึงแบบ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งทางโน้นก็จะเป็นบ้านกกตูมนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อ้าว เจออีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเห็ดกอ เห็ดกอแดง เนี่ยค่ะเห็ดกอเห็ดแดง แต่ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกอะไรแต่เราเรียกเห็ดกอนะคะ เห็ดกอแต่ว่า เขาแก่แล้วเฒ่าแล้วอะค่ะ ก็ให้เขาอยู่นี่เป็นเชื้อ ไว้ออกครั้งต่อๆไปตรงนี้จะออกเยอะ สงสัยไม่มีใครมานี่ด้วยค่ะ นี่ด้วยแต่เฒ่าหมดแล้ว อันนี้ เห็ดอย่างน้อนี่ไม่รู้เห็ดอะไร เห็ดที่เราไม่รู้จักเราก็ไม่เอานะคะ ตรงนี้ มาเรื่อยๆค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ จะไม่เท่าไหร่ เอาดีกว่า เอาไปแกง เป็นประจำอะค่ะ ปีที่แล้วตอนเกิดเรื่อง นี่คือ ก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่กล้าขึ้นมาคนเดียว ตอนเกิดเรื่องน้องอะค่ะ ก็จะมากับเพื่อน มากับแฟน มาสองสามคนค่ะ ไม่กล้ามาคนเดียว แบบกลัวแบบ ไม่ได้กลัว อะไรที่ลี้ลับนะคะ กลัวแบบ ถูกสงสัยถูกอะไรค่ะ ก็จะ ไม่กล้ามาคนเดียว แต่ปีนี้มาคนเดียวได้แล้วค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างก็ คลี่คลายไปแล้ว เราก็ทำมาหากินได้แบบ สะดวกขึ้น นะคะ เราก็ต้องทำมาหากินนะเนาะค่ะ อาชีพของเราคือแบบนี้ถึงจะรายได้ไม่มากไม่มาย เอากลับไปขายแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะแยะนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือ เราก็ได้กิน เหลือกินเราก็ขาย แบ่งปันญาติพี่น้องเพื่อนบ้านบ้าง ค่ะ มา ใกล้จะถึงทางลงแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ คือบริเวณหลังภูเหล็กไฟ คือสุดแล้วนะคะ นี่คือ หลังแล้วค่ะ ก้อนเมฆจะ แบบ เมฆนี่จะต่ำมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบริเวณหลังค่ะ ต้นไม้นี่ จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ จะมีเป็นป่าเพก เป็นต้นก่อซะส่วนมาก ตรงกลางก็จะมีน้ำที่เป็นน้ำบ่อ น้ำที่แบบหน้าฝน หน้าฝนก็ น้ำก็จะไหลออกมา เป็นลำห้วยลงไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ใกล้จะถึงทางลงแล้วค่ะ ลงไป จากตรงนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็จะเจอจุดที่ พบน้องอะค่ะ พบร่างของน้องจากหลังภูเหล็กไฟนี่ลงไป ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ น่าจะประมาณ500 เมตรได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือบริเวณหลังภูเหล็กไฟนะคะ หลังจริงๆเลยค่ะ เป็นโนนอย่างนี้ เป็นป่าเพกซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นอะไรที่ธรรมชาตินะคะ ถามก็เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากติดตาม ช่องแม่แพมกกอกด้วยนะคะ มีอีกมากมายเรื่องราวค่ะ ที่แม่แพมจะนำเสนอให้กับ FC ทั้งหลายได้รับรู้ อะไรบางอย่างที่เราจะสามารถพูดได้เราก็อยากจะพูดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะให้แบบเขามองคนในหมู่บ้านของเราอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ที่ทำช่องนี่ก็คืออยากจะเอาไว้ เป็นที่ชี้แจงบ้างอะไรที่ไม่จริงเราก็อยากจะชี้แจงอะไรที่มันไม่ใช่เราก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่นะ ไม่เคยคิดอยากจะทำช่องนะคะ แต่พอหลังๆมาเห็นเพื่อนๆเขาทำอันนี้มันไม่ใช่เขาก็สามารถพูดได้ว่านี่ไม่ใช่นะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เป็นอีกคนนึงที่ก็โดนมาตลอดเหมือนกันโดนทัวร์ลงก็เยอะอะค่ะตอนนั้นแม่แพมนี่ก็เดินเยอะเหมือนกันแต่เราก็สิ่งสำคัญสำหรับเราก็คืออยากจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้านเราเหมือนแต่ก่อน เชื่อว่าถึงแม้จะแตกแยกกันขนาดไหนเชื่อว่าคนในหมู่บ้านของเราสักวันหนึ่งก็ต้องกลับมาสมัครสมานสามัคคีกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นชีวิตของเรา เป็นวิถีชีวิตนะคะเป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของพวกเราของแม่แพมก็จะเป็นแนวนี้ค่ะแนวหาของป่าทำมาหากินทำไร่ทำสวนทำอะไรค่ะอาจจะมีแทรกอะไรบางอย่างเข้าไปในแต่ละคลิปบ้างก็เล็กน้อยเท่าที่เราจะพูดได้เนอะนะคะเท่าที่เราจะพูดได้อะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเราที่ผ่านมาก็เราก็น่าจะพูดได้ส่วนที่แบบไม่กระทบคดีนะคะก็เราก็อยากจะพูดเหมือนกันไม่ใช่เหตุเกิดกับเราแล้วไม่ให้เราพูดอะไรเลยอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องแม่แพมกกอกค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบ ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ